วัววัว สวัสดีครับวันนี้ <laughs> ใกล้สงกรานต์ทั้งทีมาเล่นน้ำกันหน่อยครับ เดี๋ยวจะทำกระบองด้วย ที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ ขวดน้ำ แล้วก็ลูกโป่งอย่างนี้ มีหลายลูกเลย มาเริ่ม โอเคเริ่ม ใส่น้ำกันเลย ใส่น้ำแป๊บ อือฮะ ถือกล้องด้วยไม่ไหว โอเค ใส่น้ำได้แล้วหนึ่งขวด ได้แล้วนะครับ แล้วก็ลูกโป่ง เดี๋ยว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  เดี๋ยวต้องใส่อย่างนี้เดี๋ยวก็พิง นี่ นี่ครับ เนี่ยใส่ปิดไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อย่างนี้ครับ ได้แล้ว เป็นกระบอก เปิดน้ำ เล่นกันเลย บีบน้ำ วู้หมุนเลย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาครับขอโทษเสียเวลานะ ขอโทษครับที่เสียเวลา ขอโทษครับที่เสียเวลาขอโทษนะครับที่เสียเวลาครับผมจะพูดย้ำอย่างนี้ เพราะเสียเวลามากเลย ขี้เกียจตัดต่อด้วย โอเค มาแล้วครับตรงไหนครับ มาหมุนครับ เปลี่ยนเป็นแนวนอนครับ เป็นแนวตั้ง มันก็สนุกไม่แพ้กับแนวนอนแนวตั้ง หมุนแป๊บ เปิดเพลงสายย่อ โอ้ย่อย่อเลย วู้ โอ้ <laughs> กินน้ำก่อน ชู ฮะ กันน้ำบอก